พฤกษาพันธ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย ปีบ ต้นไม้ประจำจังหวัดพิษณุโลก ปีบ เป็นต้นไม้ที่มีทรงต้นสวย ขึ้นง่ายและโตเร็ว พบขึ้นทั่วไปตามป่าผลัดใบ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น ภาคเหนือเรียกว่า กาสลอง และกาดสลอง ส่วนที่นครราชสีมา เรียกชอง ปีบเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง มีความสูง 10-20 เมตร ลำต้นตรง ผิวแตกเป็นเหลี่ยมตื้น เรือนยอดเป็นพุ่มรี ใบสีเขียวเข้ม เป็นใบประกอบแบบขนนก แยกเรียงตรงข้าม ใบย่อยรูปไข่ปลายแหลม ขอบใบเรียบหรือหยักเล็กน้อย ช่อดอกเกิดที่ปลายกิ่งมีขนาดใหญ่ แต่แขนงค่อนข้างโปร่ง ดอกสีขาวนวลหรืออมชมพู ส่วนที่เป็นหลอดเรียวยาว 6-7 เซนติเมตร ปลายแยกเป็น 5 แฉก 3 แฉกกางออกจากกัน อีก 2 แฉกโคนชิดกัน ดอกบานกลางคืนมีกลิ่นหอมเย็น ตอนสายดอกร่วง ดอกในช่อทยอยบานเรื่อยๆ ราว1 เดือน ออกดอกตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงมีนาคม ผลเป็นฝักแบน ยาว 20-25 เซนติเมตร เมล็ดแบนเป็นปีกปลิวไปได้ไกล ดอกแห้ง นำมาปนกับยาเส้นใช้มวนบุหรี่สูบแก้หืดและริดสีดวงจมูก รากใช้เป็นยาบำรุงปอด รักษาวัณโรค เนื้อไม้สีเหลืองอ่อน ใช้ทำเครื่องเรือน เครื่องประดับบ้าน เปลือกทำจุกขนาดเล็ก ยอดอ่อน ลวกรับประทานกับป่นหรือแจ่ว คนไทยโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นปีบไว้ จะทำให้เก็บเงินเก็บทองได้มาก เพราะปีบคือภาชนะที่ใช้บรรจุของ ซึ่งคนไทยเรียกภาชนะที่ใช้ใส่ของมีค่าว่าปีบเงินปีบทอง นอกจากนี้ยังเชื่ออีกว่าจะทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง เพราะปีบมีลักษณะแข็งและโปร่ง เวลาเคาะหรือตีจะเกิดเสียงดังไปไกล